เราได้ผนึกกำลังกันระหว่างภาครัฐบาลและภาคเอกชนนะคะ ซึ่งทาง เดอะมอลล์กรุ๊ปนี่นะคะ ก็ได้ร่วมมือกับทางสมาคมค้าปลีกหอการค้าไทยนะคะ ที่จะจัดให้มีหน่วยงานความร่วมมือที่จะมีการฉีดวัคซีนเพื่อบริการประชาชนนะคะ นอกจากที่โรงพยาบาล ทาง เดอะมอลล์กรุ๊ป เองเนี่ยก็ได้ตั้งงบขึ้นมาถึง 200 กว่าล้านในการที่จะใช้สถานที่ของเราทุกศูนย์การค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางแค ที่จังหวัดนนทบุรีก็เป็นเดอะมอลล์งามวงศ์วาน และไปถึงโคราชเลยนะคะ และเราก็ยังมีที่ทั้งเอ็มโพเรียมในเมือง แล้วก็มีทั้งสยามพารากอน ก็ฉีดได้ประมาณถึง 2,000 ถึง 3,000 คนต่อวันนะคะ
จะพร้อมวันที่ 23 เนี่ยทั้งหมด 25 จุดนะฮะผมเชื่อว่าเดือนหนึ่งเราต้องฉีดได้เกิน 1 ล้านคนแน่ๆนะครับ
วันนี้ก็ยินดีขอบคุณคุณสุภรัตน์ ในฐานะเป็น นักธุรกิจผู้ประกอบการที่นี่ของเดอะมอลล์นะครับ เราจะสู้ไปด้วยกัน วัคซีนวัคซีน
หัวใจไทย ไทยช่วยไทย ไทยสู้ๆนะคะ
หัวใจไทย ไทยช่วยไทย ไทยสู้ๆเฮ้